สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
เดชพระจันทร์อาจารย์ประดิษฐ์ครับ
อืม ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมนี่ลำยังเกียวเลยครับ
อยู่ที่จังหวัด
ตังครับ
อยู่ที่ใต้เลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั้ง
ครับ มีมังกรเหล็กแล้วก็ที่ค่ายเกียรติประตนครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
โลสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยสายฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับโด่งดัง
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย เป็นไฟต์แรก
ครับ ใช่ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ได้ครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยได้ ฝีมือกันฝีมือกัน
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยเรื่อยๆครับไป
วางเกม อืม ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
นักเกียร์ ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไฟต์ที่ไฟต์ที่ไหนละ
สองครับ
ไฟต์ที่สอง ไฟต์แรกเราเจอใครวันนั้น
เจอที่เจอนาที่หาดใหญ่ครับ
อืม โอ้โห ต่อยที่หางใหญ่หาดใหญ่
ครับ
วันนั้นต่อยกับ
อะไรครับ
ต่อยกับใครนะวันนั้น
ที่สมบูรณ์ที่นี่ไหมครับ
มาอย่างที่นี่มาต่อยอีกไฟต์ละ
ไฟเดียว
ไฟต์แรกนี่ไฟต์แรกเลย
ครับ
อืม แล้วตอนเปิดโควิดมานี่เพิ่งต่อยไฟต์แรกเลย หรือไฟต์ที่สอง
นี่ไฟที่สามครับ
ไฟต์ที่สาม ไฟต์ไฟต์หนึ่งนี่เราต่อยที่
หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่ ไฟต์ที่สองต่อยที่
บุรีรัมย์เนี่ยครับ
ออกก็ต่อยที่นี่เมื่อเดือนที่แล้ว วันนั้นต่อยกับ
จะทำไม่จิตครับตอน
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสองครับ
อ๋อชนะน็อกยกสอง ตอนนั้นเวทเท่าไหร่
ฉะนั้นมาน็อกบ่อยๆครับร้อยห้าครับ
อืม ก็ร้อยเวทร้อยห้า วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสามครับ
มีปัญหาเรื่องหนักไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
น่าจะ เกินหนึ่งร้อยครับ
เกินนิดหน่อยก็คือมือหันมาวิ่งยืดเส้นยืดสายนิดนึง
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเนาะ เราคนจังหวัดอะไรครับ
ชัวร์ตอนนี้ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะ วันนี้คู่แรกเลยนะ ปวดหัวช่องทูเลยเต็มที่เลยนะ
ครับ ครับ
โอเค ขอบคุณมากน้องชายครับผม